ว่ากินสมได้ตลอดแม่นบ่
แม่น เป็นคนมากินส้มอยู่แล้วหั้นนะ
แม่นสารดาเพิ่นขึ้นมากินสมก็เลยบ่ได้สังเกตตัวเองเนาะ
แม่นป้า สุดยอดเลย
มันบ่สม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กสิพาทั้งสาวตาหรือว่า สาวนวลเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากกินหมักไผ่ มื้อวานนี่ก็ มี ทั้งน้อง เพิ่นพาสาวบัวไป เอาหมักไผ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวนวลหรือว่าสาวตา สาวรัดลาเพิ่นผู้พ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นก็เลย อยากให้สาวบัวพาไปต้นหมากไผ่พ่อแม่พี่น้อง สบายดีสาวรัดลา
โดยสบายดี
โดย
สตาเพิ่นเห็นบักแงวหากบ่ฮู้ว่าของเพิ่นบ่หรือว่า ของในดินบ่
บ่คงแบบเกิดธรรมชาติเลยสาวรัดลา
แต่ว่าเราก็กินบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่าเราก็
เพราะว่าเจ้าของดินเพิ่นทั้งเบิดนี่ เจ้าของเพิ่นอยู่ในเมือง
อ๋อ
แม่น
อันนี้ก็คือทั้งชาวบ้านกินได้เบิดได้เนาะ
เกิดธรรมชาติ แม่นแม่น
อ๋อพู้นน่ะไปเบิ่งน้ำสตาก่อน ชมบ่คือบานสตา
หมักแง้วหมักแง้ว สารดา
เพิ่นมาเป็นดินของว่าเจ้าของดินเมืองบ่ได้เจ้าของแล้วนะ
โอ้เพิ่นบ่ได้ห่วงบ่
จักแล้ว ชิมนี่เด้อ
จะได้สะบัวโดยสบายดี
สบายดี
ชิมนี่เด้อ
เพิ่นบ่ได้ห่วงนะว่าเนาะ
โด บ่เพราะว่าเป็นในนี่เป็นดินของกระเจ้าเบิดเด้
โอ้บ่ได้ห่วง
แต่เจ้าของ เพิ่นอยู่ในเมือง
โอ้เจ้าของเดียวกับสวนมังมีแม่นบ่เลย
แม่นแม่น
โอ้
อืม
โอเคขออนุญาตชิมด้วยค่ะเด้อ
แซ่บเด้
โอ
ลูกน้อย้เนาะ สาวรัดลา
สารดา
แซ่บ
แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ปานใดแล้วเนาะท้องแก่แล้วเนาะ
แม่น
อย่างนี้ต้องจ้ำแจ่วเนาะ
แต่ตะกี้เจ้าก็บ่ได้ฮู้เนาะว่าตัวเองท้องทางว่ากินสมได้ตลอดแม่นบ่
แม่นเป็นคนมากินส้มอยู่แล้วหั้นนะ
แม่นสารดาเพิ่นขึ้นมากินสมก็เลยบ่ได้สังเกตตัวเองเนาะ
แม่นป้า สุดยอดเลย
มันบ่สม
สบายดีชาวนวล
โดยสบายดี
มื้อนี้พากันมาเลาะกินของป่า
แม่น
แม่น
เมื่อ
มาชม
รอให้
บ่มีน้ำ
บรรยากาศแบบ
อัน
เลย
ธรรมชาติเนาะผลไม้แบบเกิดธรรมชาติเลย
สุกอีกหน่อยหนึงก่อนเนาะ
แม่น
ป้าไปเอาไปเบิ่งหมากไผ่
ไปหมักไฟทางใด
มันกำลังเฮืองเลยเนาะ
ไป
โอเคปะเบิ่งหมักไฟ
บรรยากาศอันนี้ก็ ชมแน่เนาะ
แม่น
ถ้าชั่วกินเนาะ สาวละลา
แซ่บเลย
นี่หนทาง เห็นบ่ หนทางที่ข่อยย่างเข้าบ้านนี่
โอ้ เจ้าไปเอาในนี่
แม่น ข่อยย่างไปเทื่อเดียว หนทางแปนเลย
เจ้าใช้หยังย่างก็ลงไปเรียนให้รถบ่ คือว่ามันหยัง
สงสัยรถดุดอายแล้ว
<laughs>
แต่ว่าอันกกขี้เหล็กนี่คือเกิดเองเลยเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ก็ต้นดู่ ว่าต้นดู่เพิ่นหลายๆ เนาะ เป็นไม้ที่ว่ามีราคา
แม่น ถ้าเป็นไปได้นี่เจ้าอย่ากินย่างเลาะทางเด้อ เวลา
เพิ่นว่าบ่ให้กินย่างบ่
แบบบ่ให้กินตามทางตามหยัง
น้องสาวบัวพอได้ยินอยู่ว่า แนวใดก็ มันสิเป็นหยังก็
เพิ่นว่าได้ลูกกิน ลูกกินหลายบ่ เพิ่น
ลูกกินหลายบ่
จักแล้วก็ได้ยินเพิ่นเว้าซื่อ
แม่น เว้าคือพื้นฐานผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า เวลาได้ลูกแด่เจ้า อันนั้นแหละ
โอ้ มันบ่งาม
เวลาเจ้า
แม่น
ท้อง
แพทย์หมอสิเก็บสิเมี้ยน
แม่นแม่น
ขี้เหี่ยขี้ห้วยเนาะ
อุจจาระหลาย
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่เลย
ไป
แม่นแม่น
ไปจ้ะ บ่กินหลายเด้อเด้อ
แต่วิธีหนึ่งก็ข้ามเชือกงัวควายลูกกินหลาย
กินแบบ
อันตกลักงัวได้เป็นอะไร
ผมบ่ฮู้คือกันเด้อ ฮู้ได้
ได้ยากสิบ่หรือได้ไร แล้วแต่ความเชื่อของบุคคลเนาะ
แม่น
แม่น ไปทางใดสะบัว
ไปทางนี้
สะบัวคอยว่ามัน
พาหมุนแม่เจ้า
แต่ว่าในหัน
พาไปดงทางเลย
หนองน้ำ
บ่แม่นหนองที่
น้องชายมาสอนแท้
แม่นบ่
ไปว่าแม่นเลย
เนาะ
มันมาชอดพี่ดีเฮ้ย
พ่อแม่พี่น้อง สาวบัวว่าให้บุกหม่องนี้เลย
แม่น
ที่ทางแม่ตาเด้อ
ระวังเด้อ
เนาะ อย่านั่งจะมีเบิดได้นี่เนาะ
แม่น
มีทุกอย่างเนาะ
กะบ่ไกล
น้ำปักตีนเลย น้ำปักตีนคนปุ้งเลย
มันบ่แม่นได้ ข่อยสิฮู้ทางเนาะ ต้องให้สาวบัวนำทาง
ไป ไป ย่างเลย ย่างเลย มันมีทางเดียวหั่นแหละ
ไปข้างหลังสาวบัวนี่นะ
เนาะ
ตามก้นสาวบัวนี่นะ
ไปไปไป
ไปจ้ะ จะบอกเด้อ
ไป ไม่ชื่อค่ะแค่เฮ้ย เฮ็ดลำ เฮ็ดแบบลักหัวเนาะ นั่น ลักหัวเด้
เฮ็ดหัวของคือสิหลายเนาะ ป่านี่เนาะ
หลายแล้วก็เจ้าว่าหลาย
โคนนี่ก็บ่ใหญ่
แม่น มีเห็ด เห็ดเผิ้ง เห็ดปวก
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
แม่น
มาวัดหนองไผ่กะเพิ่นก็อยู่ในตัวเมืองสวรรค์อยู่ แต่นอกเมืองเนาะ
แม่น หมากม่วงก็มีหั่น ทางหน้าสาวลัดลาหั่น
แต่ว่า
โอ้ ข้อยจะเอามะม่วง โอ้ ข้อยจะเอามะม่วง
มื้อวานนี่เราลึก เราต่อยข่อยอยู่ ข่อยบ่เอา
มันเป็นสวนเก่าสวนแก่เพิ่นปลูกไว้อีกทีเนาะ
แต่คนสมัยตะกี้
แม่น ขอได้เด้อหมากม่วง
จะได้เอาวันนี้
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
สั่นเลย
เด้ไม้นี่
ม่วงใหญ่คือม่วงน้อย
เด้มา เดี๋ยวนี้เหรอวะ ถึงบ่
ເອົາໄດ້
ຍັງໄດ້ກິນນະນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ ສາວຕາໃຫ້ ເອົາໃຫ້.
ໂອ້ ເຂົາວ່າຊິເອົາໃຫ້ສາວລະດາ.
ເອົາບໍ່ໄດ້ອະ.
ເພິ່ນເອົາບໍ່ໄດ້ຮະ ສົງສານລາວແດ່.
ສົງສານເພິ່ນແດ່ເນາະ.
ໃຫ້ເພິ່ນຕ່ອຍແມ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນຕ່ອຍເອົາເອງວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ໄມ້ນັ້ນຕິ.
ຖ້າເປັນໜາມແທ້ນະ.
ຄືບໍ່ໄປເບິ່ງໝາກໄຜ່ກ່ອນຈັ່ງເອົາໄມ້.
ລະຫວ່າງທາງເອົາເບິດ ເອົາ
ເຈີຫຍັງເອົານັ້ນຕິ.
ເພິ່ນຊິວ່າບຸກປ່າວະ.
ແມ່ນເຮົາລົດພົວນະຈ້ະ.
ເດີ ເດີ ເອົາເບິດເລີຍເນາະ.
ນີ້ໝາກເດືອນຕົວນີ້
ຄືວ່າໃຜຢາກກໍກິນໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ເພິ່ນເອີ້ນໝາກມ່ວງຫຍັງເດ້ເນາະ.
ຄືໝາກມ່ວງກະຊໍ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນ.
ໝາກມັນໃຫຍ່ເນາະ.
ເອີ.
ອຸ້ຍ ແມ່ຂ້າຫັ້ນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວລະດາຄືເພິ່ນຊິຢາກ
ເພິ່ນບໍ່ຄືໝູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເດີ.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ແມ່ນແນວບຳລຸງດອກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນສົ້ມ.
ມີບໍ່ຖົງຢາງ?
ມີບໍ່ແນວໃສ່ຮະ?
ຖົງຢາງ.
ພາກັນມາບໍ່ຖືຖົງຢາງ.
ຕຽມຮຽບຮ້ອຍ.
ຕຽມຢູ່ໃດ.
ໂອເຄ.
ໄປ ຍັງມີອີກຕົ້ນໜຶ່ງ ກະເຈົ້າວ່າຍັງບໍ່ສຸກເນາະ ໝາກໄຜ່ ແມ່ນ.
ໄຜ່ບໍ່?
ນີ້ຕົ້ນທາງໜ້າເຮົານີ້ແຫຼະ ເຫັນບໍ່? ຕົ້ນ
ຕົ້ນຕະໜານີ້
ນີ້ແມ່ນແລ້ວ.
ອ່ະ ສາວລະດາ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ໄປ ມື້ວານນີ້ກໍ
ຍ່າງກ່ອນເຈົ້າ
ມາເອົາສອງຄົນ.
ສາວລະດາເພິ່ນ
ເອີ ຢ່າເວົ້ານັ້ນເດີ ສາວບັວ ພາກັນມາເລາະປ່າຊິໄດ້.
ເພິ່ນບໍ່ຖືສາດອກ.
ນີ້ເຫັນບໍ່? ແມ່ນ ເຫັນບໍ່? ແມ່ນ ນີ້ແຫຼະ.
ເດ້ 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 ອັນເດ້.
ເອົ້າ ເຮືອກະເຈົ້າຂາຍແລ້ວນີ້.
ນີ້ໄດ
ໂອ້ ເຈົ້າຄືມາໄວ້ແຊ່ມາຢູ່ນີ້ນະ.
ເດ້ ໄມ້ແຊ່ມີຢູ່ບ້ານນີ້.
ໂອ້ ໄວ້
ເຮືອສອງພວກ
ໄວ້ຖືຖົງຢາງມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ມັນເຫຼືອບໍ່ຫຼາຍດອກ.
ບຸ້ນຢູ່ເທິງກໍຍັງມີຢູ່ພຸ້ນ ເທິງພຸ້ນ.
ໃຜຊິຂຶ້ນບັດນີ້ ຊິເທິງພຸ້ນ.
ອໍ
ໄດ້ສາວໄລເພິ່ນຮ້ອງຄາຄັນ.
ເອີ້ນມາແລ້ວ ໂດຍ ໂດຍ.
ບານບໍ່?
ພີ່ເດີ ເຂົ້າມາໃນພີ່ເດີ.
ເຮັດຕາຮິບເລີ ເຮັດຕາຮິບເລີ ເຮັດຕາຮິບເບິ່ງ.
ໄດ້ບາງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະໝູ່ວ່າສາວບົວເກັບໄວ້ແຕ່ທາງໃດເນາະ.
ເຮັດຕາຮິບ.
ລອງຊີມເບິ່ງກ່ອນເດີ.
ຜະສົມຕາຫວານ
ຜະສົມດ້ວຍຕາຫວານເນາະ.
ລຸ້ນໆ ສາວລະດາ.
ຂ້ອຍເວົ້າວ່າຫວານແຫຼະ ຊຸມເຈົ້າບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍ.
ຫວານບໍ່?
ຍັງວ່າຂ້ອຍເວົ້າຕົວະ.
ຫວານແບບຮິບຕາ ຍົກໂປ້ເລີຍ.
ຫວານອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫວານແລ້ວເຮັດແນວໃດ? ຫຍານຈັກເນາະ.
ເປັນແນວໃດສາວນວນ?
ຫວານແຮງ.
ໝາກເຮີມ ຂະໜາດໝາກເຮີມໄດ໋ນີ້ ໝາກເຮີມໄດ໋ນີ້. ຂ້ອຍວ່າຖ້າຂ້ອຍຮູ້ແຕ່ກີ້ນະ ເນາະ.
ໂອ້
ຊິມາເອົາເບິດບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຂີ້ໂມ້ເນາະ ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມຈິງຊັດໆ ອັນນີ້.
ແມ່ນ ຖ້າຂ້ອຍຮູ້ວ່າມີຕົ້ນໝາກໄຜ່ຫວານເນາະ
ໂດຍ
ຊິຊວນນ້ອງອຸໄທເພິ່ນມາເອົາ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຖືວ່າເດືອຂະເຈົ້າເອົາໄປຂາຍແລ້ວ ເພາະວ່າອັນນີ້ນະບໍ່ແມ່ນຂອງໃຜ.
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຫວງເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າຂອງເຈົ້າຂອງເພິ່ນນັ້ນຢູ່ໃນເມືອງ.
ບໍ່ມີເຈົ້າຂອງຕິ ເຈົ້າຂອງດິນ ເວົ້າງ່າຍໆ.
ແມ່ນ ເຈົ້າຂອງດິນນະຢູ່ໃນເມືອງ ເພາະວ່າແຖບນີ້ກໍເປັນຂອງເພິ່ນເບິດເດ້.
ເປັນ
ເທົ່າໃດ
ດິນລັດດິນຫຼວງບໍ່?
ແມ່ນ.
ໄຜນະ?
ອັນນີ້ຂະເຈົ້າເອົາໄປຂາຍເນາະ ຢູ່ແຄມທາງນີ້ເດ້.
ໝາກໄຜ່ນີ້ຫວານອີ່ຫຼີສາວໄລ ແຕ່ວ່າເບິດແລ້ວ.
ພຸ້ນຍັງເຫຼືອແຕ່ເທິງພຸ້ນ ເທິງພຸ້ນ.
ໃສ່ຂ້ອຍຂຶ້ນກ່ອນ.
ຂຶ້ນແມ່ສາວໄລນີ້
ອາດຈະແບບນັ້ນ.
ໃຫ້ຂ້ອຍຂຶ້ນ ສາວໄລເກັ່ງນະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າຂຶ້ນນະ ເພາະວ່າຂຶ້ນໄປກໍຂຶ້ນຊື່ ມັນບໍ່ມີ.
ໃສເນາະ ອີກຕົ້ນໜຶ່ງຢູ່ໃສ?
ອີກຕົ້ນໜຶ່ງເພິ່ນວ່າຢູ່ ຈັກຢູ່ໃສແຫຼະ ລຸງຂອງນ້ອງອຸໄທເພິ່ນເວົ້າ.
ໂອ້ ຄືເພິ່ນ
ກຳລັງເຫີມ ຄືສາວນວນຕ່ອຍພວມຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກະຄ້າຍໆໝາກແງວກິນ.
ແມ່ນ.
ໝາກແງວກໍຍັງບໍ່ສຸກ.
ແມ່ນ ຜຸນໄພມາອີກແລ້ວນະ.
ສະເພາະແຕ່ກິນ
ໄດ້ກິນຜູ້ລະໝາກຜູ້ລະໜ່ວຍເນາະ. ແຊບບໍ່ສາວລະດາ?
ໂດຍ.
ແລ້ວຢ່າເວົ້າວ່າຂ້ອຍເວົ້າຕົວະບັດນີ້. ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍມາເອົາ.
ສາວບົວ ແມ່ນ ເບິດແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນບັດນີ້.
ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍເອົາເມືອໃຫ້ເອື້ອຍຂ້ອຍຖົງຢາງໜຶ່ງ ທັງນ້ອງເພິ່ນຂຶ້ນນະ ຂຶ້ນເອົາໃຫ້ເນາະ. ພຸ້ນ ສະບາຍດີສາວໄລ.
ເອົາເລີຍ ສະບາຍດີ.
ໄດ້ກິນຈັກໝາກຈັກໃບແລ້ວບໍ່ເຈົ້າ?
ກະໄລ່ສາວນວນເພິ່ນແມ່ນໃຫ້ກະນີ້ກະໄດ້ຢູ່ປະມານ 10 ໝາກ.
ເປັນປານໃດ? ດີໄດ ດີໄດ.
ໂອ້ຍ ຫວານ ຫວານເນາະ.
ແນ່
ແຊບ.
ຍັງມີອີກຢູ່ໄດ໋ກົກສົ້ມ ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່?
ໂອ້ຍ ມາສົ້ມຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກຄືກັນແນ່ເນາະ.
ໂອ້ ໄປຊະ ແຕ່ຕົ້ນນີ້ກໍເຈົ້າເອົາຂາຍເນາະ.
ແມ່ນ ຄືຕົ້ນນີ້ມັນຫວານເດ້ ໃຜມາຊີມເບິ່ງມັນແຊບ.
ກໍມີຢູ່ ຢູ່ເທິງຜູ້ຫັ້ນ ບໍ່ມີໃຜຂຶ້ນໄປເອົາເນາະ.
ໂດຍ ກໍຊິໃຫ້ທາງນ້ອງພາມີເປັນຄົນ
ສະບາຍດີນ້ອງພາມີ. ໂດຍ ເປັນນີ້ໄດ້ນ້ອງພາມີຊິຂຶ້ນໃຫ້ສາວໄລເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ຂ້ອຍຂຶ້ນບໍ່ເປັນ.
ຫາກິນນີ້ຖະໜັດບໍ່?
ແມ່ນ.
ເປັນໄດ້ສາວນວນເພິ່ນບໍ່ປະໄມ້ເລີຍຫັ້ນນະ ຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ຕິດໃຈໝາກແງວຫວານ.
ແມ່ນ.
ສາວນວນ ຕົວທີ່ໄມ້ນະ ຂ້ອຍຊິແມ່ນ ຕອນນີ້ນະມີຢູ່ໄໝ? ຈັກຄືຊິເຖິງຢູ່ດອກ ລອງເບິ່ງມາສາວນວນມາ. ໂດຍ ຂ້ອຍຊິ
ບໍ່ລອງບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ແລ້ວສາວບົວ ໂອ້ຍ
ບໍ່ເຖິງ ບໍ່ເຖິງ
ບໍ່ເຖິງເນາະ ສາວບົວເນາະ.
ບໍ່ເຖິງ.
ໂອ້ຍ ມາແສສັ່ນແທ້.
ນອກຈາກວ່າເຈົ້າຂຶ້ນໄປເອົາເທິງຜູ້ ຜູ້ຍັງມີຫຼາຍຜູ້ຢູ່ເທິງຜູ້.
ໃຫ້ສາວໄລມາທີ່ຂຶ້ນທີ່ນີ້ຄ່ະ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍກະເບິ່ງສະຫຼັດ
ນັກກົ້ນໄດ້ເນາະ. ເດ້ ຂຶ້ນຕົ້ນນີ້ນະກ່ອນ.
ຫວານເດ້ເຮີ້ຍ ຫວານເນາະ ພໍກິນເດ້.
ເອົ້າ ເຈົ້າຢູ່ແຖວນີ້ເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ບໍ່ນ້ອງພາມີ?
ໃຜ ຂ້ອຍຢູ່ຝັ່ງນັ້ນ.
ຫຼືວ່າຢູ່ໃນ
ຝັ່ງນັ້ນ ຢ້ານວ່າເຈົ້າແບບເຂົ້າມາຫາເຫັດຫາຫຍັງ.
มื้อวานนี่ มีน้องนั่นมาขึ้นให้ข่อย ลาวชวนข่อยเข้ามาเอา
ก็มาสองคนกับเจ้าบ่
แม่น ชวนชาว บ่แม่น ชวนน้องอุทัยเพิ่น เพิ่นคาเวียก เพิ่นบ่ได้เข้ามานำชูข่อยเนาะ แต่ชูข่อยเข้ามา
คือว่าอันซุมเฮาก็บ่เห็นตอนมันยังต่ำๆ เนาะ
ยังมีอีกต้นหนึ่งน้องพามี ทางลุงของน้องอุทัยเพิ่นว่า ยังสุก ยังสุกบ่ดี หรือว่ายังเหิมอยู่ ไป เมือบัดนี้ได้กินผู้
หมากสองหมาก
แม่น
ผู้ละหมากสองหมากไป พอแล้วอิ่มแฮงใจแล้ว
กลับบัดนี้ แม่น ไป
<laughs>
เจ้านี่บ่ สาวลัดลานี่เพิ่นคือสิได้กินหลายอยู่ดอก ขุนทองเพิ่น <laughs> บ่คือหมู่ แม่น ไป
ทางนั้นบ่มีไผทองใหญ่คือลาวด้วยเด้อ
แม่น ไป ไป พากันออกบัดนี้ พุ้นไปเอาหมากม่วงนำสาวตาเพิ่นพู้น เอาแล้วบ่ ไม้แส่ไม้ตอย
บัวเพิ่นบ่เชื่อว่ากูเปิดคลิปนะ
เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันเข้ามาหากินหมากไผ่ของป่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็เดินทางกลับเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าได้กินคนละหน่วยสองหน่วยแล้วก็มันอยู่สูงเอาบ่ได้
แม่น
ก็เลยออกมาเนาะ ก็ย่างเข้ามาก็บ่ได้เดิกปานใดเนาะ
แม่นแม่น ถือว่าพอมาเอาได้เนาะ สาวดาราเนาะ
แม่น แต่ว่า
แถว
เนาะ แต่ก่อนเนาะ
แม่น แถวอยู่บ้านเฮาเนาะ ไปเอาไกลกะเจอหมากส้มเนาะ
มันสิบ่มีแล้วบ้านเฮานะ เพราะว่ามันเขาตัดต้นตัดหยัง เพราะว่าเขาไปเอาแล้วบักต้นโลดเขาเอานะ
โอ้ ไปสะย่างบ่ทันกับเจ้าแล้วพุ้น แต่ว่างเลิกเตะโตได้เจ้านะ
ที่โทษยันตะนางตัดเป็นอย่างนี้เนาะ
และอยากอีกก็ไปเอาหมากไผ่พู้นแหละ หมากแง้วเนาะ หมากแง้ว
มันสิเกิดได้เนาะ
แม่น
พุ่น
ตอนนี้ย่างออกมากะบ่ได้ ได้พอกินผู้ละสองสามหมากเนาะ ไผกะถือว่าบ่ได้ถือเมือเฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยไผย่างกะคอตก
ให้หยอกเพิ่นเป็นแม่ให้สิให้ว่าแต่ลูกชายสามคนบ่ให้ใส่ อันนั้นเรามาอย่างได้เป็นตู้บ่ได้ แล้วก็เว้าตลกอีกได้ว่า เอ้า แล้วก็มาในเรือนเราเนาะ
ยังจะนั่งบ่ได้พูดเลย
แม่นบ่ แม่นบ่
อย่านั่ง
ใบนั่นเลย ใบดูบ่แล้ว เป็นเครือนี่
ຈົບແລ້ວໄໝຄລິບເຈົ້າ?
ຕອນນີ້ກໍໄດ້ແຕ່ໝາກແງວບໍ່ສາວລັດລາ?
ໂດຍ.
ໝາກໄຜ່ກໍຖືວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ມັນຢູ່ສູງ ເອົາບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍ ແມ່ນ ໄດ້ກິນຜູ້ລະໜ່ວຍສອງໜ່ວຍກໍມີແຮງແລ້ວ ເພາະວ່າມັນຫວານພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ.
ເຊື່ອຄວາມສາວບົວຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຄິດວ່າຕອນແລກວ່າສາວບົວຕົວະເພິ່ນວ່າເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ເຊື່ອ ກໍເລີຍໄປລຸຍຮອດຕົ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປ ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍເອົາເມືອເບິດເດ້. ມີກະເຈົ້າມາເອົາກ່ອນໜ້ານັ້ນເດ້ສາວລາລາ ເພາະວ່າເຈົ້າເອົາໄປຂາຍ.
ເຂົາເຈົ້າເອົາໄປຂາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າອອກມາແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເຮືອນນ້ອງອຸໄທຄືເກົ່າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໝູ່ຄູ່ກະຢາກກິນໝາກໄຜ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວບົວກໍພາໄປຮອດຕົ້ນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ວານນີ້ກະສາວບົວເຂົ້າໄປເອົາກັບມີອີກນ້ອງຜູ້ໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຂຶ້ນໄປເອົາໃຫ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມື້ນີ້ກະທາງສາວນວນ ຫຼືວ່າສາວຕາ ສາວລັດລາເພິ່ນ ເພິ່ນຢາກກິນກໍເລີຍພາເພິ່ນເຂົ້າໄປ. ກໍມີກະບໍ່ຫຼາຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າຢູ່ສູງແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຂຶ້ນເອົາບໍ່ໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍພາກັນອອກມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຄືປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ກັບກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກຕິດຕາມສາວບົວແດ່ເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ພໍມີກຳລັງໃຈ ຫຼືວ່າຖ່າຍຄລິບລົງໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ສາວບົວກໍຊິໄດ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.